เราต้องเข้าใจถึงประโยชน์ที่จะได้รับ สถานะตำแหน่งของทุกคนได้รับมาจากปรมาจารย์ของตระกูลเย่ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องชำระคืนแล้ว นอกจากนี้หากเย่ฉีฉีเข้าควบคุมสำนักงานใหญ่ของเมืองหลวงได้ ไม่แน่เราทุกคนอาจจะต้องไปเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูก็ได้ คิดจะให้พวกเราไปเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนี่มันจะเกินไปหรือไม่ ใช่ ข้าว่าเราจะต้องหาหนทางจัดการกับเรื่องนี้ เช่นนั้น เรามาจ้างมือสังหารกันเถอะ ให้ฆาตกรแสร้งเป็นโจรและรอฟังคำสั่งตลอดเวลา หากเย่ฉีฉีก้าวเท้าเข้ามาที่นี่ เขาจะบุกเข้ามาเพื่อปล้นและฆ่าเย่ฉีฉี นายท่านช่างอัจฉริยะไม่ธรรมดาจริงๆ สามารถคิดแผนการที่ไม่เหมือนใครได้ หลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องนี้ ข้าหวังว่านายท่านจะสามารถทำให้พวกเราพูดสักสองสามคำต่อหน้าเจ้านายตระกูลเย่ได้ พูดได้ดี พูดได้ดี คุณชายซู เข้ามาได้ คุณชายซู ข้าได้ยินมาว่าคุณชายหลิวเต๋าออกตามหาท่านเมื่อคืนนี้ สาวใช้ตัวน้อยกังวลเล็กน้อย และรออยู่ที่นี่เป็นเวลานาน เมื่อคืนข้าไปเจอมันแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องตำหนิความช่างพูดของเสี่ยวจูเอง ที่ทำให้นายน้อยของตระกูลหลิวรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของท่านกับคุณหนู คุณชายซู ข้าขออภัยจริงๆ ได้โปรดยกโทษให้ข้าน้อยด้วย ไม่ใช่ความผิดของเจ้าทั้งหมด ยังไงเสียไม่ช้าก็เร็ว ก็ต้องมีคนรู้ ข้าน้อยคิดแล้วว่าคุณชายซูจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้ หลิวเต๋าไม่ได้ก่อกวนข้าเพราะความหึงหวงใช่หรือไม่ ท้ายที่สุดเขาก็เป็นพี่ชายของชิงหรูด้วย ตระกูลหลิวของเจ้าทั้งหมดนั้นผิดจรรยาบรรณหรือไม่ ไม่ทราบว่าคุณชายจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ คุณชายหลายคนในตระกูลหลิวไม่มีสายเลือดสัมพันธ์กัน และมีคุณชายหลายคนไล่ตามคุณหนูของข้าน้อย นอกจากคุณชายหลิวเต๋าแล้ว อืม ก็ยังมีคุณชายหลิวไห่ และคุณชายหลิวหมิงอีก อย่างไรก็ตาม บางคนมีอำนาจเหนือกว่ามาก แต่เป็นการดีกว่าที่จะเป็นคุณชายซู ซึ่งเหมาะสมกับคุณหนูของเรามากที่สุด ไร้สาระอะไรกัน สาวน้อย เจ้าอยากโดนทำโทษหรือไม่ ออกไปได้แล้ว เจ้าค่ะคุณหนู ซูเฟิง เจ้าหมายความว่าเช่นไร เหตุใดเจ้าถึงได้แพร่ข่าวลือที่เสียหายต่อตัวข้า พูดถึงเรื่องความรักมันเป็นสิ่งสวยงามที่เจ้ารักและปรารถนา เจ้าจะได้รับชื่อเสียงแย่ๆได้อย่างไร ถ้าพูดเหลวไหลเช่นนี้ อนาคตจะแต่งงานได้ยังไงกัน เรื่องนั้นข้าไม่มีความคิดเห็นหรอกนะ เจ้า เฮ้อ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เป็น แถมไม่มีความเป็นชายด้วย เกิดเป็นมนุษย์เหตุใดถึงต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เจ้าไม่คิดหรือว่าเจ้าอ่อนแอและเจ้าต้องการให้ข้าช่วยเหลือ ลืมไปเสียเถอะ ข้าไม่มีทางสนใจเจ้า ไปหาท่านปู่ ข้ารู้สึกว่านางจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ข้าได้อธิบายให้ชิงหรูฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าในเฮ่อเฉิงเมื่อวานนี้ และดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากสำหรับเจ้า ข้าไม่ได้ไปกับเจ้า ข้าจะไปทำความคุ้นเคยกับกิจการก่อน แล้วข้าจะมาหาเจ้าเมื่อถึงเวลา อืม ดีแล้ว ให้ความสนใจกับงานของท่านเถอะ เฮ้ย เจ้าจะเดินเร็วไปแล้วนะ ช้าหน่อยจะเป็นไรไป พูดมากอยู่ได้ ลูกพี่ลูกน้องเป็นเจ้านี่แหละ เป็นเจ้าเองหรือที่กล้ารังแกลูกพี่ลูกน้องของข้า ทำไมพี่หลิวถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เฮ้ย ก็แค่ใช้มือต่อยเท่านั้น แต่มือของเจ้ากลับบวมเป็นตีนหมูเลยหรือ ข้าว่าเจ้าเปราะบางเกินไปแล้วนะ แม้แต่นักปราชญ์ที่ลึกซึ้งในแดนวิญญาณ ก็ยังไม่กล้าดูหมิ่นลูกๆของตระกูลหลิว ถ้าเช่นนั้นข้าผู้นี้ขอดูความแข็งแกร่งของเจ้าสักหน่อยเถอะ พี่หลิวท่านอยู่ในขั้นสภาวะจิตวิญญาณ ซูเฟิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านอย่างแน่นอน ให้ข้าพาเขาไปพบท่านปู่ก่อนเถอะ ไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่ทำร้ายเขา แค่ดูความแข็งแกร่งของเขาก็เท่านั้น พี่ใหญ่ ข้ากลัวว่าหลิวกงจะไม่สามารถทดสอบได้ว่าเด็กคนนั้นมีลัทธิเต๋าหรือไม่ ถ้าเขาชนะด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องกังวล หลิวกงถือเป็นผู้คนรุ่นเยาว์และมีวิธีการของตัวเอง ชิงหรู ข้ารู้สึกได้ถึงความรักของเจ้า เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ ใครเป็นห่วงเจ้ากันยะ และอีกไม่นาน เจ้าก็ต้องถูกตีหัวอย่างกับทุบหัวหมูแน่ อย่าโทษที่ข้าไม่เตือนเจ้าก็แล้วกัน อย่าเรียกว่าน่ารักเลย มันน่าขยะแขยงมากกว่า ให้ม้าแก่ข้า แถมยังให้สมาชิกในตระกูลมาทดสอบความแข็งแกร่งของข้าด้วย เตรียมรับมือ จะจะเจ้านั่นนนักเวทสายฟ้า เมื่อเป็นนักเวทสายฟ้า ข้าก็จำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลให้มากกว่านี้ก่อนที่จะโจมตีสสสภาวะจิตวิญญาณ